เปิดโปรแกรมละครใหม่ เมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาว Title Until the Sun Meets the Star ประเภทละคร โรแมนติกดราม่า บทประพันธ์ สรรัตน์จิรบวรวิสุทธ์และคุณวดี บทละครโทรทัศน์ เวลาดี 2020 กำกับการแสดง ณัฐกรสุทธาวาส อำนวยการดำเนินงาน ปิยวดีมาลีโน บริษัทผู้ดำเนินงานละครโทรทัศน์ บริษัทเวลาดี 2020 จำกัด ออกอากาศ ทุกวันจันทร์อังคารเวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 เริ่มตอนแรกวันอังคารที่วันที่ 25 มีนาคม 2568 ทุกการรอคอยคือบทพิสูจน์หัวใจที่เข้มแข็ง นาฬิกาชีวิตไม่เคยหยุดเดินแต่สำหรับคิมหันหนุ่มหล่อและนักธุรกิจที่มีพร้อมทุกอย่าง ยังไม่สามารถก้าวข้ามภาพความทรงจำที่เจ็บปวดจากครอบครัว และความสัมพันธ์ที่พร้อมแตกหักกับเตชิต พ่อผู้ที่ไม่เคยให้ความรักหรือการยอมรับ แม้จะทำงานหนักเพื่อให้พ่อภูมิใจ แต่ความพยายามของเขากลับไม่เคยได้รับการตอบสนองทำให้คิมหันเติบโตขึ้นมาในโลกที่มีความเหงาและว่างเปล่า เขาค้นหาความหมายในชีวิตแต่กลับพบว่าทุกอย่างที่ทำกลับสูญเปล่า เมื่อพ่อไม่เคยมองเขากับพร้อมตะวันน้องสาวอยู่ในสายตามีเพียงสสิภรรยาใหม่และปฐวีน้องชายต่างแม่เท่านั้นที่อยู่ ในหัวใจของเตชิต ครอบครัวที่ควรเป็นพื้นที่ปลอดภัยกลายเป็นสถานที่ที่สร้างความเจ็บปวดที่สุดสำหรับคิมหัน ในขณะเดียวกันนับดาวหญิงสาวผู้มีความหวังและมองโลกในแง่ดี แต่กลับต้องเผชิญการสูญเสียพ่อแม่ในวัยเด็กทำให้เธอต้องเรียนรู้การรับมือกับความเศร้าและเติบโตขึ้นด้วยตัวเอง โดยมีมนตรีน้าชายที่ไม่เอาถ่านและน้ำฟ้า น้องสาวคอยเป็นกำลังใจแม้จะมีความเหงาในใจ แต่ความรักจากคนรอบข้างทำให้นับดาวยังคงยิ้มได้แม้ในวันที่เจอปัญหาถาโถมคิมหันและนับดาวได้พบกันในสถานะเจ้านายกับลูกน้องที่เริ่มต้นจากความขัดแย้ง ต่างฝ่ายต่างมีปมในใจ แม้ทั้งคู่มาจากครอบครัวที่แตกต่าง ความสัมพันธ์ที่เหมือนจะเป็นไปไม่ได้ กลับช่วยเติมเต็มส่วนที่ขาดหาย คิมหันที่เคยจมอยู่กับอดีตและไม่ศรัทธาในรักเริ่มเข้าใจความหมายของความสุขที่แท้จริงเพราะนับดาว จนกระทั่งความลับที่ถูกปกปิดไว้ของครอบครัวคิมหันและ ความจริงที่มาพร้อมบทพิสูจน์และผู้หญิงปริศนาที่ชื่อ มิรันตีถูกเปิดเผยนำมาสู่เวลาของการตัดสินใจเลือกระหว่าง ความรักหรือครอบครัว ระหว่างนั้นความรักของปฐวีและน้ำฟ้าได้เริ่มเติบโตขึ้นในใจโดยต่างฝ่ายไม่เคยคิดหาคำตอบ ทั้งคู่เหมือนจิ๊กซอว์ที่ต่อกันได้อย่างสมบูรณ์ น้ำฟ้าเปลี่ยนปฐวีที่เคยใช้ชีวิตแห้งแล้งภายใต้กรอบของคำว่า รักจากพ่อและแรงโกรธแค้นจากพี่ชายให้มีความสุขอีกครั้ง แต่เพราะความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจน และเชฟปริศนาที่มาขั้นกลางกลายเป็นอุปสรรคที่ทำให้ความรักของทั้งคู่สั่นคลอน ความจริงที่ยากจะยอมรับ ความรักที่ถูกความลับสั่นคลอนจะทำให้ทุกอย่างสูญสลายหรือเป็นบทพิสูจน์หัวใจที่เข้มแข็ง ห้ามพลาด